สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Morikomori Life นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือจำลองการใช้ชีวิตสไตล์ญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์มการปลูกผักการเลี้ยงสัตว์นะครับการทำอาหารต่างๆภายในเกมด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับแล้วก็ตัวกราฟิกนะครับคล้ายๆสไตล์จิบิเลยเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับผมเราจะเริ่มตั้งแต่หน้าตัวเกมกันเลยนั่นเองนะผู้ชมครับตัวเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนาะแล้วก็สตาร์ตตัวเกมไปเลยนะครับผมนี่ครับผม อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวพอเริ่มต้นแล้วนะครับเขาจะทำให้เราทำการสร้างตัวละครนะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเราเลือกตัวละครผู้หญิงแล้วกัน นะครับเพราะว่าเล่นตัวละครผู้ชายแล้วมัน เอ่อไม่มีความสนุกในการเล่นเกมนะว่าไปนั่นนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการ confirm ด้านขวาล่างนะครับ random ก็ได้นะ ไอ้เมื่อกี้ผมยาวเหมือนนารูโตะเลย สมมติว่าเราชอบคนนี้นะครับ confirm นะครับแล้วก็ใส่ชื่อก็ได้หรือว่าทำการกดลูกเต๋าตรงนี้ก็ได้นะครับ random ไป เอ่อผมขี้เกียจตั้งนะ confirm แล้วกันนะครับ นี่ก็ confirm ไปเรียบร้อยแล้วนี่ทีนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนะครับจริงๆสามารถเปิดสุดได้นะแล้วก็ตัวภาษาอังกฤษนะครับนะตอนนี้น่าจะมีแค่ iOS ก่อนนะครับเพราะว่าตัว iOS เปิดให้บริการในไทยแล้วส่วน Android นะครับรอเปิดให้บริการในไทยนะครับน่าจะต้องเล่นภาษาญี่ปุ่นไปก่อนเนาะส่วนวิธีการเล่นนะครับด้านซ้ายบนเลยนะครับแตะที่ quest เนาะแล้วก็ทำการวิ่งไปทีนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่เออบ้านนะครับนะเขาจะคอยแนะนำเมืองนะครับแนะนำผู้คนนะครับใครที่เคยเล่นเกมพวก Harvest Moon นะครับเกมทำฟาร์มปลูกผักนะครับสไตล์การเล่าเรื่องช่วงต้นนะครับจะคล้ายๆกันนะ แต่ภาพเกมนี้นะครับผมเลือกสีผมตัวละครกับ เอ็น พี ซี ที่แนะนำเราช่วงต้นแม่งเหมือนกันเลย <laughs> เออตอนแรกก็สับสนนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะ อ่ะเดินตามเข้าไปนะครับ เขาจะพาเราไปแนะนำเนาะ วิ่งสิวิ่งสิ นี่ครับ อ่าตัวนี้นะครับถ้ามือถือใครหรือว่าอ่าตัวสเปคสูงๆหน่อยนะครับเปิดกราฟิกสุดภาพจะสวยกว่านี้นะผมเปิดไม่ได้นะเปิดแล้วมันหลุดนะครับก็ภาพตามที่ทุกท่านเห็นนะครับผมเพราะว่าไอตัวเครื่องที่ใช้อยู่นี้ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับนะมันยังสามารถเล่นเกมนี้ได้ถือว่าสุดยอด <laughs> เนาะ นี่ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ ผมกดรัวๆเลยนะครับไม่อ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับ จริงๆถ้ามี skip ก็จะดีเนาะ ต้องทำการพูดคุยอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปที่บ้านเนาะเขาให้พวก อุปกรณ์นะครับนี่ อ่ะไปครับเดี๋ยวจะกลับไปที่บ้านกันนะครับ ไปที่บ้านเก่าเนาะ Old House นะเดินไปตัดฉากเหมือนเกมมือเลยนะครับก็คือพอเข้าเส้นตรงนั้นนะครับมันจะทำการตัดฉากนะก็คือรอ loading นิดนึงนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนฉากนะไม่ได้เป็นแบบ Open World แบบต่อกันเนาะจะเป็น map แยก map แยกอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเรานะครับหรือเป็นบ้านเรานั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องทำการไอ้นี่นะ ทำความสะอาดนะครับทำการเพาะปลูกต่างๆนะในนี้ได้เลยนะผู้ชมครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะแล้วก็ทำการซ่อมแซมสิ่งต่างๆภายในเกมด้วยนะ นี่ครับ บอกเลยว่าใครที่ชอบแนวแบบ ไลฟ์สไตล์นะครับ การทำฟาร์มปลูกผักนะ อันนี้ตอบโจทย์แน่นอน โอเค อ่ะ ไปครับ ทำการ นี่ครับ นี่ไง เราก็ทำการตัดแบบนี้ นี่ไง นี่ไง ให้ให้ครบสิบนะครับ อันนี้เขาแบบสอนเราไง เราก็ต้องตัดไปก่อน นี่เจอแบบของ เดี๋ยวได้ทำการซ่อมของนะครับ มีการทำอาหารด้วยนะ บอกเลยว่าเออระบบทำอาหารของเกมนี้ดูดีมากนะ เดี๋ยวถ้าเล่นถึงนะครับ โอเค skip ไปนะครับ ตามเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะไปที่ประตูกันนะครับ แล้วก็ประตูน่าจะติดนะ เนี่ยมันต้องซ่อม ผมเคยเล่นอยู่พอจำได้นิดหน่อย มันขึ้นรูปซ่อมด้วยแหละ เปิดไม่ได้นะ ไม่รู้ไปเรียกช่างมาหรือว่าเราไปหาทรัพยากรไม้มาซ่อมเองนะ จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ เรียกไปเรียกมานะครับ เพราะว่าประตูไม้มีปัญหานะครับ ทำการเรียกเข้ามาแล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ บ้านมันเก่ามากอะนะ นี่มาแล้วนะครับ มาแบบรวดเร็วอะนะ เรียกปุ๊บมาปั๊บนะ เรียกปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บนะ มาเร็วเกินนะ ทำการซ่อมนะครับ ไม่ไหวลุงบอก โอ้ my god อืม ทำไงดีวะ ทำไงดีล่ะครับผม อ่ะ แลกคอนแทคกันไว้ก่อน เข้าไปแล้วนะครับ ปล่อยเราไว้กับลุง นะ เอาของไปนะครับ ไปตัดไม้มาสิ แน่นอนหรือเปล่า นั่นไง มาครับ อ่า แล้วซ้ายบนนะครับ มันจะเป็น อ่า โทรศัพท์นะ รวมมิตรต่างๆนะครับ มันจะเป็นคอนแทค ที่เราเพิ่มเพื่อนไว้นะครับ ที่เป็น เอ็น พี ซี อะเนาะ อ่า แล้วก็มีจดหมายอยู่นั้นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ แล้วก็ทำการ ไอเดี๋ยว เอาเครื่องมือมาไว้ตรงนี้ก่อน shortcut เนาะ ไว้ตรง shortcut นะครับ อ่ะ แล้วก็ใช้นะครับ ทำการตัด กดตัดเลย คือกดค้างอะนะ นี่ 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 แล้วก็ อันนี้ คอมพิวเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แล้วก็กลับไปที่ อ่า ตัว table ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการซ่อมตรงนี้ก่อนใช่ไหม อ่ะ คอมพิว ทำการซ่อมก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะ คือเดี๋ยวสิ่งของต่างๆภายในเนี้ย เราค่อยๆซ่อมไปนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะ เขามันมี เอาเขาคราฟไว้ให้แล้วนะครับ เราแค่หาของมาซ่อม ต่อไปคราฟประตูหรือเปล่า มี process อยู่ทำการแปรรูปไม้เหรอ สี่ ห้า โอเค เร่ง speed ได้ด้วยเนาะ ก็ใช้ตัวเร่ง speed ในเกมอะนะ ไม่รีบก็รอไปก่อนนะครับผม แต่ item บางอย่างถ้าเขาไม่ได้บังคับให้เร่งก็ยังไม่ต้องไปเร่งนะครับ เราจะได้ไปซ่อมประตูเนาะ เพราะว่าของบางอย่างมันหายากนะ พวกการ์ด speed หรืออะไรแบบนี้เนาะ เอาไว้เร่งของที่แบบ เออใช้เวลาเยอะๆนะ เรารอได้ก็รอนะครับ จริงไม่ต้องรีบนะ เล่นไปเรื่อยๆ โอเค เข้าบ้านได้แล้วนะครับ ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านกันเนาะ นี่ เข้าบ้านก็มีโหลดฉากนะ มี loading เหมือนกันนะ เออ เมื่อเข้ามาในบ้านแล้ว จริงๆ เขาทำให้ต่อก็ได้นะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบ เออทำให้ตัวเกมมันกินสเปคขึ้นมั้ง ก็เลยแบบเข้ามาแบบนี้ โอ้โห บ้านแบบ ไอ้นี่แท้นะท่านผู้ชมครับ โอ้โห หนักเลยนะ อื้อหือ ต้องซ่อมเยอะ ทุบทำใหม่ไหม <laughs> อันนี้บอร์ดนะครับ เป็น note board เนาะ เราจะทำการอัปเกรดบ้านขึ้นไปก่อนนะ คือบ้านยังไม่ได้ซ่อมอะไรนะ แต่อัปเกรดขึ้นไปก่อนนะ ระบบบังคับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมพื้นซ่อมอะไรในบ้านเพิ่มเติมด้วยนะครับ คือให้ทำการเล่นตาม quest ภารกิจด้านซ้ายบนนะครับ ที่ขึ้นมาเลยนะ เราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ทำการซ่อม อ่า แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ไม้ตรงนี้นะครับ ทำการ craft เราก็ต้องไปเอาข้างนอกก่อน คือมันเสียเวลาตอนที่มัน loading นะ ถ้ามือถือสเปคเร็วหน่อยนะครับ มันจะเล่นไม่หงุดหงิดเนาะ แต่ถ้าเป็นมือถือสเปคต่ำแล้วมันโหลดไปโหลดมาแบบเนี้ย อาจจะ fail เล็กน้อยนะครับ ในการรอนะ ถ้ารอไม่ได้ แต่ใครที่เป็นผ่านยุค เพย์ วัน เพย์ ทู อะไรแบบนี้มานะครับ เป็นยุคที่แบบดีอะนะ เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้นี่เพิ่มเติมดีกว่า โอเคครับผม ณ ตอนนี้ก็น่าจะเห็นบรรยากาศตัวเกมกันไปแล้วนะครับ น่าจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ